ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย เพิ่นฝากเงินมากินทานนำป้าน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าตอนเพิ่นฝากเงินมาน่ะ ทางบ่าวแสนก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดบ้านแล้ว บัดนี้ก็เลยบ่ได้ขึ้นไป บัดนี้ทางบ่าวแสนก็ได้เนาะ แล้วก็ติดต่อหาน้องวิเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนพยายามโทรหาตั้งหลายเทื่อแล้ว แต่ก็โทรบ่ได้เนาะ พยายามโทรหาหลายเทื่อหลายทีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวแสนโทรหาน้องวีนะ เพิ่นนี่โทรพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ติดเนาะ เพิ่นบ่ได้สมัครเน็ตประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนว่าสิโอนเงินไปให้เพิ่นเนาะ ว่าสิโอนเงินไปให้เพิ่นเอาหั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ขึ้นไป แล้วก็เลยว่าสิโอนไปให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าโธ่ จักโลแล้วเดะนี่
ลืม
ฮะ?
ลืม
ลืมแหละ <laughs> ตัดผมทรงใหม่แล้วบาดนี้ ไผตัดให้นี่?
ไปตัดอยู่ฮ้าน
ไปตัดอยู่ฮ้าน
โดย
ป๊า หล่อแล้วบาดนี้เนาะ
ไปตัดจะบ่แก้ว
ไปตัดกับไผเกาะ? พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้โธ่ กำลังลุกแต่ไข้ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวแสนก็ได้บ่สบายเนาะ ตั้งแต่มื้อลงมาแต่เซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ไปเวียก หยุดเวียกเมื่อวานนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากที่ว่าลงมาแต่เซโปนบัดบ่สบายพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยู่พุ้นน่ะฝนตกฝนริน โอ้ย ว่าลมแฮงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้หัวลมออกเนาะ กราบสบายดีเด้อเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนคือเก่าเนาะ พบพ้อกันตอนนี้เนาะพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวแสนก็เดินทางมาบ้านของน้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ หลังจากออกจากนี่ก็สิไปบ้านของสาวนวลพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าออกจากนี่ก่อน ไปบ้านสาวนวลต่อพี่น้องเอ้ย เอ้า ลมแฮงก็แล้ว <laughs> ขาตั้งกล้องก็เอาบ่อยู่แล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งไว้ก็คือสิบ่ได้แล้วล่ะบัดนี้ ลมแฮงๆ เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ <coughs> พอดีขึ้นมาทางบ้านน้องสายฟ้าซะก่อนพี่น้องเอ้ย แล้วก็จั่งสิเข้าไปบ้านสาวนวลเนาะ ไปไล่เบิ่งเรื่องไม้เรื่องตอกหั้นแหละ เพราะว่าตอนนี้ก็เครื่องของก็ยังบ่ทันได้พอ หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย หลังคาเพิ่นก็ใส่ข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็สิเข้าไปไล่ไม้ตอกมื้อนี้เนาะ เป็นสังกะสี ผ้ากระตาด เอาหลายอย่างอยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าถ้าเฮาสิเข้าไปไล่มื้อนี้เนาะ ก็เลยมาแวะน้องสายฟ้าซะก่อน ยังเมายาอยู่บ่แซนก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ คำเว้าคำจากันอันใดที่มันยังกึกๆกากๆอยู่เนาะ เพราะว่ากินยาเมื่อวานนี้กินยาแล้วก็นอนนอนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปทางใด เช้าพี่เช้าตอนช่วงบ่ายๆ พี่บัดนี้พี่น้อง ຈັ່ງໄດ້ລຸກໄດ້เนาะ กินยาแล้วก็เมามึนเนาะ เป็นຊຶມໆຊີ້ນະ. ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ກໍໄຄແດ່ແລ້ວ ຍັງເຫຼືອແຕ່ຫວັດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເຊົາ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງເປັນໄຂ້ເປັນໜາວນະກໍໂອເຄແລ້ວເນາະ ກໍບໍ່ມີໄຂ້ແລ້ວ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຕົວຫວັດນີ້ເຊົາຍາກ ຫວັດນີ້ເນາະ. <laughs> ຫວັດເປັນຫວັດນີ້ເຊົາຍາກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ມື້ນີ້ກະເດີນທາງມາຫານ້ອງสายฟ้าซะก่อนตอนเช้าๆ เนาะ ພໍດີມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢູ່ຕ່າງປະเทศພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນຝາກເงินมากินทานนำป้าน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะ. ເພາະວ່າຕອນເພິ່ນຝາກເงินมาน่ะ ทางบ่าวแสนก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ. มาฮอดบ้านแล้ว บัดนี้ก็เลยบ่ได้ขึ้นไป บัดนี้ทางบ่าวแสนก็ได้เนาะ แล้วก็ติดต่อหาน้องวิเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ย. ทางบ่าวแสนพยายามโทรหาตั้งหลายเทื่อแล้ว แต่ก็โทรบ่ได้เนาะ. พยายามโทรหาหลายเทื่อหลายทีแล้วพี่น้องเอ้ย. บ่าวแสนโทรหาน้องวินะ เพิ่นนี่โทรพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าบ่ติดเนาะ เพิ่นบ่ได้สมัครเน็ตประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย. ทางบ่าวแสนว่าสิโอนเงินไปให้เพิ่นเนาะ ว่าสิโอนเงินไปให้เพิ่นเอาหั้นนะพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ขึ้นไป แล้วก็เลยว่าสิโอนไปให้เพิ่น. แล้วบัดนี้ทางบ่าวแสนก็พยายามโทรหาทางน้องวินั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ติดต่อบ่ได้เนาะ ติดต่อบ่ได้พี่น้องเอ้ย ว่าสิโอนเงินไปกินทานนำป้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ. มื้อเฮาไปแวะอยู่หั่นมื้อนั้นก็พอดีถึงประสบการณ์ทางป้าน้องวิเพิ่นเสียพอดีเนาะ ก็เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นเห็นพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นน่ะ โลงก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เพิ่นก็เลย เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดเอาเองว่าซั่นซะเนาะ ค่าโลงศพโลงศพซี้นะ เฮ็ดเอาเอง บัดนี้ล่าสุดก็เห็นทางบ่เตียงเพิ่นไปมอบเงินให้แล้วมั้งเนาะ บ่าวแสนก็เห็นเพิ่นขึ้นไปอยู่นะเนาะ เรื่องโลงเรื่องหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เรื่องหีบเรื่องโลงเนาะ มีแต่ทางบ่าวแสนก็พยายามโทรหาเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะ แต่ว่าโทรใดๆก็บ่ติดพี่น้องเอ้ย ทางน้องวินะ ในช่วงนี้ก็ ตอนนี้ก็เห็นทางบ่าวจัน บ่าวบุญ หลายๆคนอยู่ทีมงานบ่เตียงเพิ่นขึ้นไปทางนั้นเนาะ และทางบ่าวแสนสิติดต่อหา ผู้ใดผู้หนึ่งนั่นแหละพี่น้องเนาะยังบ่ทันได้ว่าชื่อยังบ่ทันได้ว่าไผดอกว่าสิให้ไผ ไปมอบเงินให้ซี้นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทางบ่แสนสิโทรหาคนใดคนหนึ่งก่อน แล้วให้เพิ่น ไปมอบบ่แสนสิโอนเงินไปแล้วก็ให้เพิ่นไปมอบให้ป้าน้องวิเนาะ เพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมากินทานนำ ทางบ่แสนว่าบ่ได้ขึ้นไปบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจั่งใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะเพราะว่าถึกจังหวะที่บ่แสนลงมาพอดีพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะก็เลยบ่ได้ขึ้นไปขออภัยนำหลายๆพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็เดินทางไกลเติบหลายพี่น้องเอ้ยเนาะไปบ้าน ไปทางเซโปนก็ใช้ระยะเวลาก็เดินทางก็คันว่าเราไปลีลอนี่ก็ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ2 ชั่วโมงพู้นแหละขึ้นไปเซโปนคันเราตั้งไปนี่บ่แวะหั้นแวะนี่หั้นนะพี่น้องเอ้ยก็ฮอดไวอยู่2 ชั่วโมงเนาะฮอดไวอยู่แต่ว่าหาก2 ชั่วโมง <laughs> จักเว้าได้ใดเนาะบ่แสนก็ได้ <laughs> ยังซึมยาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะขออภัยนำหลายๆผู้ใดจักมื้อสองมื้อผู้ใดจั่งสิกลับมาปกติ เพราะว่ากินยาหลายก็เป็นสะลึมซึมๆเนาะ กินยาแก้ไข้แก้หวัดแหน่พี่น้องเอ้ย เฮาจั่งใดก็ ถ้าติดตามเบิ่งในคลิปนำกันว่าบ่แสนสิติดต่อหาไผได้แน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางบ่แสนอยาก ให้เพิ่นเป็นสะพานบุญต่อหรือว่า ให้เพิ่นไปมอบเงินให้ป้าน้องวิเนาะติดตามเบิ่งในคลิปเด้อว่าบ่แสนสิ ให้ไผ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเฮาก็สิ เดี๋ยวบ่แสนสิเบิ่งก่อนว่ามีไผแน่อยู่ทางนั้นอยู่ใกล้เคียงหรือว่าอยู่ สิไปบ้านน้องวิแน่ซี้นะเฮาก็ต้อง ถามเพิ่นเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยว่าสิให้ไผไปแน่เนาะ ไปซะจั่งใดเดี๋ยวบ่แสนสิเข้าไปหาทางน้องสายฟ้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ไปเนาะ จั่งใดก็ขอบคุญขอบคุณทาง ก่อนอื่นก็ขอขอบคุญขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นหลายๆเด้อเนาะอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ฝากเงินมากินทานนำป้าน้องวิพี่น้องเอ้ยเนาะฮะ
นั่งนำ
อ้าวนั่งนำ <laughs> โดย ต้องเฮ็ดแต่ม่ำอยู่แท้นี่ฮะ บ่ สบายดีบ่ลุงก่อน
สวัสดี
สบายดีก่อนเนาะ น้องสายฟ้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โธ่ จักโลเลยนี่
ลืม
ฮะ
ลืม
ลืมเลย <laughs> ตัดผมทรงใหม่แล้วบาดนี้ ไปตัดให้นี่
ไปตัดอยู่ห้าง
ไปตัดอยู่ห้าน
โดย
บ่รอแล้วบัดนี้เนาะ
ไปตัดจะบอกแก้ว
ไปตัดกับไผก็
กับบอกแก้ว
เบาแก้ว
โดย
เบาแก้วพาไป
โดย
แม่นยังคือกูดไปได้นี่ ผู้ใดคนตายก็กูดไปนำ โอ้ย
นั่น
มันถือยังนี่
ระเบิด
ฮะ
ถึงระเบิดน้อย
ถือระเบิด <laughs> เอาไประบาดดิระเบิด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  อยู่กับใครนี่
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
พอทางเราก็บ่เล่นนำ
เฮ้
พอช่างอยู่คนเดียว พอช่างเราก็อยู่คนเดียวเราอยู่กับเมียเรา เฮากันเล่นคนเดียวเฮา
เอ้าเจ้าก็อยู่กับพ่อสร้างอะแหละ เพิ่นก็บ่ได้ลำแลเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เนาะ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่ เพิ่นก็บ่เล่นน้ำแหละ สร้างเพิ่นพอสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังมื้อนี้ครับ
มันกอกแป้งมา น้อง เราก่อ
ฮะ ก่อบ่
เลย
โอ้เพิ่นก่อเป็นห้องไปซี่ก่อนบ่
เลย
เออ พอ มันยังบ่พอเบิดบ่หรือว่าใดๆเครื่องน่ะ
ลืม พ่อที่เขาก็บอกบล็อก
บล็อกบ่พอบ่
นี่แม่
บ่พอจะก้อน
เลย <laughs> บ่ฮู้
บ่
บล็อกยังน้อยเดียวหนึ่งแต่บอลเขาตั้งขนมหั่นแหละ บล็อกตระปกตูของบุญทวีน่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดไสเฮือนเจ้านี่
แล้วว่าสิก่อสองห้องก่อน
ก่อสองห้องน่ะเป็นพ่อบ่
โดยเขามีงบเขาเรียกว่าเขามีงบสิก่อสามห้องเลย
อ๋ออันคือว่ามีงบมีหยังแล้วก็เฮ็ดสามห้องเลย
โดย
ก่อไว้สามห้องตอนนั้นก็สามตอนนั้นก็เฮ็ดห้องบ่ตอนนี้ยาวเลย
โดย
ตอนนี้ยาวเลยทางนั้นทางนี้เฮ็ดห้องเลยเนาะ
โดย
อดเอาแหล้วเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละพอได้นอนซะก่อนเนาะ
โดย
พอได้อยู่ได้นอนซะก่อน อ้ายจะไปไส
อยู่ถึงเฮือน
เฮือนนี่บ่
โดย
บ่ได้ไปลิ้นบ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ไป
มันแล้วล่ะ
จ้างเรามาเฮ็ดเวียกเนาะ
เขาหน้าหมู่เพิ่นแล้วแหละ
ไป
บุญทวี เนาะ
นี่แหละที่ไผแล่มาหาช่วงนี้
เมื่อวานนี้มีอยู่
บ่าวก็บ่สบายโอ้ลืมซื้อแม็กซ้ำว่าสิปิดจมูกอยู่ บ่สบายสองมื้อ
เลย
ปาโตตั้งแต่มื้อขึ้นไปเซโปนพี่น้องเอ้ย อาแซนน่ะ มาแล้วก็
เมื่อวานนี้เจ้าก็แม่นมา
มาแล้วก็โอ้ไข้เป็นไข้เป็นหนาว
เมื่อวานเจ้าก็แม่นมาเมื่อวานนี้
หูก็รับเลยนี่หูก็บ่ได้ยินบ่ค่อยได้ยินเสียงปานใดนี่
เลย
เวลาเว้าก็บ่ได้ยิน <laughs> กินยาแล้วหูอื้อเลยหูอื้อเลยครับ
โดย
กินข้าวกับหยังมื้อนี่
อ้าวกินข้าว
หือ
<laughs> โอ้โห ตัวสร้างพากินก็กินน้ำลาว
บ่ฮู้ ภาษากินหยังก็กินนำเพิ่น
เลย
อ๋อลมซะมึงนี่ นี่
<coughs>
บ่มีงาไม้ตกมาใส่บ่น้อง
บ่ย้านเฮา
ฮะ
บ่ย้าน
บ่ย้านบ่
โดย
บ่าวคือย้านนะบ่าว
มันบ่มีงาไม้ดอกข้างนี่
บ่มีบ่
บ่มี มีแต่ข้างน่ะ
เจ้าเฮ็ดเวียกหยังแหน่ซอยช่างมื้อนี้
ยังบ่ทัน เฮาโยะทรายให้ลาว แล้วก็โยะทรายก็เฮายังผสม
โยะทราย
โดย
โยะทราย โยะปูนบ่
โดย แมวเห็นย้านดิ แมวมันยังนอนอยู่
ยังมียาค้างอยู่เด้
อ้าว นี่ใช่
ฮะ
นี่ใช่
บ่นี่แหละ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย กำลังลุกได้แล้ว ว่าก็ได้ คือบ่ใส่เสื้อแขนยาวเนี่ยครับ มันร้อนเด้ เอ้ย มันหนาว
มันร้อน เฮา
เจ้าร้อนบ่นี่นะ
โดย
ส่ำนี้น่ะร้อน
โดยฮะ กระโตเฮาร้อน
ใช่
ฮะ กระโตเฮาอุ่น
กระโตอุ่นนี่ก็เลยบ่หนาว
บ่
โอ้ <laughs> กระโตอุ่นก็เลยบ่หนาวเนาะ สบายแล้ว บ่าวพวกนี้ก็จังหลายช็อตพวกนี้ โอ้ ชาตินี่ก็มี นี่ก็มี <laughs> โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเล่น มาเล่นนำสิได้มื้อนี้กะ
โดย
มาไวไปไวคือเก่าหั้นแหละ
คือบ่ตะจังนั้นก็ขึ้นมา
ถ้าสิมาบ่
มา
เจ้าคือฮู้
พ่อช่างเว้า
ฮะ
พ่อช่างเว้า
เอ้า พ่อช่าง พ่อช่างเว้า
โดย
พ่อช่างมันคือว่าตาสิขึ้นมา
จะบ่ออก จังหน่อยติ เฮาก็มีเพชรแล้วอยู่
มันก็ว่าเล่นน้ำมันแหละ
โดย หนาว
ฮะ หนาวแล้วบัดนี้ กี้ยังว่าฮ้อนอยู่ <laughs> กี้นี่ยังว่าฮ้อนอยู่ บัดนี้หนาวเลย <laughs> ต้องพิงแหละส่ำนี้นะเนาะ
โดย
แบบว่าช่วงส่ำนี้แหละ มีแต่แบบ อันปูสาดแล้วก็นอนพิงแดดเอาได้ส่ำนี้แหละ
โดย
เอ้า จะอุ่นเด้ แต่มันเหลื่อมตาเปล่านะ เหลื่อมตา
เอาผ้ายางมุง
ฮะ
เอาผ้ายางมุง
ได้ก็
เอาผ้ายางมุงมันจังอุ่น มันฮ้อนนำ มันแดด
พาบ่าวไปรอเบิ่งเฮือนหน่อยปะ
ไป
พาไปรอเบิ่งเฮือนก่อน ไป พี่น้องเอ้ย ให้น้องสายฟ้าเพิ่นพาเลาะเบิ่งเฮือนก่อน เฮ็ดไปฮอดไสแล้ว <coughs> มื้อนี้ก็มาเล่นนำน้องสายฟ้า พี่น้องเอ้ย เฮือนเพิ่นก็แล้ว โอ้ ม้างฮั้วนี่แหละเนาะ แปลงเติร์ดบัดนี้เนาะ
มาสลี บ่าวพอสร้าง เรามีมานม
โธ่พี่น้องเอ้ย มาอีกรอบนี้รถเพิ่น ขันห้องแล้วบัดนี้เนาะ
เปิดดอกอันนี้ก่อน
ก็ห้องได้บัดนี้เนาะน้องสายฟ้า
นี่เปิดดอกอันนี้ก่อน
ไม้ห้องนะบ่นี่
มาแล้วก่อนมัว
เฮ็ดหยังน่ะ
มา
เฮ้ยไปจะไปเล่นไฟน่ะบ่เล่นหำ อันนี้ช็อตมือเจ้าน่ะบ่ได้เล่นก็อย่า
บ่ซอดได้เฮา
ฮะ
เฮาบ่ซอด
มันบ่ช็อตบ่
บ่
ไอ้ไฟก็คืออันนั้นคู่ก่อนแหละเนาะกรอบคู่แหละเนาะ
อย่ามามันจะแจ้งคัก ห้องเฮาเฮามาก่อนหมู่
อากาศแห้งลมเนาะว่าช่าง
ปิ้ว เขาว่าเจ้าอยากอุ่นสุดดอก ว่าเจ้าอยากอาบน้ำสุดดอก เอาให้เจ้าไม่อาบน้ำสี่ห้ามื้อเลย
มามาลงมาลงมา ปอมช่างมันลมแท้นี่เนาะ โอ้ มามามาลงมาพี่ฮะบ่ไป
พัดลมใหญ่มันดึงแห้ง
เฮ็ดมันจะถึงเครื่องมือเพิ่นน่ะน้ำนี่
แล้วแล้ว
เออ น้ำใส่หยังอันนี้
น้ำสีด
ผสมปูนบ่
บ่น้ำสีดใส่นี่ให้มันก่อแล้วให้ปูนติด ขวา ไว้แล้ว
ก่อได้จักมื้อแล้วนี่พ่อสร้าง
หาก่อเช้านี่
หาก่อเช้านี่บ่ตั้งอ๋อตั้งวงกบนี้สองอันสองวงนี่เนาะ เออ หักแล้วบัดนี้เห็นเนาะเป็นห้องเป็นหยังคักแน่เลย โอ้ไปเลยเราน้องสภาก็ได้ ไปยังล่ะฮัม ไปยังล่ะ เออ สิเฮ็ดหยังน่ะ
นั่งอยู่
ยังอยู่ เอออยู่ดินบ่
บ่
พิงแหลดบ่
โดย
<laughs> เออพิงแหลดสิได้จะอุ่นเนาะ
โดย
เออ พิงแหลดแล้วมันจะอุ่นพี่น้องเอ้ย ของสายฟ้า หัวละมั่งถึงมาได้หัว
มาเมื่อเช้านี้จะบอกแก้ว
เออมั่งหัวเช้านี่บ่
โดย
เช็ดไม้บ่วะนี่
โดย
เออ เออเออเออ มามาพี่น้องเอ้ยมาไม่มาหาบ่าวก่อนจักหน่อยจึงไปเอา โอ้ มาซื้อแนวมาต้อนอยู่รถปุ๊ จักหน่อยย่างๆไป เดี๋ยวมาเบิ่งว่าสร้างเพิ่นนี่ก่อน <coughs> ฮะ ไปใช้ มามามาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย แม่นเอาหินแกตัดเอารถเนาะอันนี้ก็ได้ อากาศลมเฮ็ดหยังก็ยากเนาะ โอ้
ลมดีลง
เออ ลมมันนั่นแหละ เฮ็ดหยังก็ยากพี่น้องบ่คืออากาศแบบนั้นนั่นปานใด พอสร้างนอนอยู่พี่บ่ได้ว่าเที่ยวเอาบ่บัดนี้
นอน
นอนคือเก่าบ่ เออ
เมียเที่ยวเอา
เมียเที่ยวเอา
แลกข้าวจ้างรถมา
เออ
แรงเลยคันมีรถทีมงานเมื่อน้ำเพิ่น
เออ นั่งรถสายทางเมื่อเนาะ
แม่น สองคนเที่ยวไปเที่ยวมาบ่ไหวแล้ว
โอ้คนหนึ่งเท่าไหร่น่ะ
50
คนละ50ผู้
กลับไปก็แสนแหละ
ปาโต
ต่อมือหนึ่ง200,000น้ำมันใส่ บ่
โอ้ ขนาดบ่ได้นั่นก็ยังเพิ่นก็เอา คันได้ขึ้นรถเพิ่นแล้วเอารถนี่เนาะ
แม่น ไกลๆบ่จัก
เออ แล้ว50รถติ เที่ยวละ50
เมื่อวานนี่50,000รถ
เจ้าเลย
เฮาอาจสิเที่ยวบ่ไหวเนาะ
โอ้ฮอดเมืองกอยห้วย
เที่ยวตลอด อืม
บ่ไหวเลย
และ
ตัวสัตว์ ตัวสัตว์ใช่ บ่ตัวสัตว์
ต่อ
ติดแต่ค่าน้ำมันเขาก็แพง
<laughs> มันแพงเหรอเนาะ งามแล้วงามแล้วบาดนี้ อันนั้นก็หากระตั้งวงกบแล้วเนาะ ขั้นเอาสองห้องพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ ขั้นเอาสองห้องแล้ว <coughs> นี่ก็จะเป็นด้านนอกเด้อพี่น้องเอ้ย ด้านนอกก็จะประมาณนี้เนาะ ภาษาเพิ่นก็ตั้งวงกบ บางวงกบ ก็เทคานทับอันนี้เนาะนี่ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย โอ้ คักแล้วคักแล้วบ้านน้องสายฟ้า เอาโอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่แสนก็สิขอ จบคลิปซะก่อนติดตามเบิ่งในคลิปตอนต่อไปอีกพี่น้องเอ้ย เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลำลาไปก่อนดีมีแฮงเบิดสุขุสู่คนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ย